สวัสดีค่ะเพื่อนๆไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็น vlog สั้นๆนะคะที่จะ สอนการขึงสะดึงนะคะใน รูปแบบการปักตำแหน่งต่างๆนะคะ ก็วันนี้ที่สตูดิโอของอ้อนะคะก็มี การปักหมวกค่ะก็เลยทำคลิปวิดีโอนี้นะคะมาสอนเพื่อนๆด้วยนะคะว่าเราจะ ปักหมวกที่เป็นลักษณะของหมวกทรงฮิปฮอปแบบนี้นะคะ ทั้งในส่วนของการปักด้านหน้า ด้านหลังนะคะแล้วก็ไปถึงด้านข้างนะคะ ซึ่งกำลังเป็นกระแสฮิตนะคะ ในการปักหมวก ในปีนี้ค่ะเอาละค่ะไปดูขั้นตอนแรกก่อนนะคะอันแรกจะเป็นการขึงสะดึงในการปักหมวกด้านหน้านะคะซึ่งก็ค่อนข้างที่จะธรรมดาแล้วก็ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ ไปดูกันค่ะ ให้เปลี่ยนอาร์มนะคะเป็นอาร์มสำหรับปักหมวกค่ะ หมวกที่กำลังจะปักนะคะจะเป็นหมวกที่เขาเรียกว่าทรงฮิปฮอปค่ะ เราจะทำการ mark ตำแหน่งไว้ก่อนนะคะว่าด้านล่างสุดของลายอะค่ะจะให้อยู่ตรงตำแหน่งไหนนะคะ ด้วยความที่เป็นหมวกทรงฮิปฮอปเนี่ย มันจะมีปีกหมวกที่ กว้างนะคะ ทำให้สะดึงหมวกอะค่ะปกติมันจะมีตัวล็อก ปีกหมวกอยู่นะคะจะเป็นแบบนี้เนาะเราจะเอาออกค่ะ พอตอนเราขึงสะดึงนะคะ เราก็ ใช้กระดาษรองปักนะคะ แบบตัดนะคะ ล็อกเอาไว้ก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เอาหมวกเข้าไปครอบนะคะ จะเห็นว่า ตรง หมวกนะคะเขาจะมีตะเข็บกลางนะคะก็จะให้รู้ว่าตรงเนี้ย เป็นตรงกลางของลายนะคะ ให้ตรงกับ ขีดสีแดงตรงบริเวณสะดึงหมวกนะคะ แล้วจัดการ หนีบนะคะ ด้วยคลิปค่ะ จะเป็นคลิปพิเศษนะคะที่ มีเฉพาะใน สะดึงหมวกค่ะ หนีบทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปปักได้เลยค่ะ ก่อนปักหมวกทุกครั้งนะคะ เราควรที่จะเช็คนะคะว่า ด้ายล่างของเรานะคะ เพียงพอกับตัวลายนะคะ เพราะว่า ถ้าในขณะที่เราปักอยู่แล้วก็ด้ายล่างหมดนะคะ มันจะเป็นความยากลำบากมากนะคะ ในการที่จะเอาด้ายล่างเข้าไปเปลี่ยนนะคะ การใส่สะดึง เข้าไปในตัวหมวกนะคะ เราจะเอียงเอา ตัวปีกหมวกไว้ด้านข้างก่อนนะคะเนี่ย มาอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ล็อกให้ดังแกรบ แบบเมื่อกี้นะคะ ปักได้เลยนะคะ งานนี้นะคะจะปักด้วย จักร Brother PR 1050X นะคะ ซึ่งเขาจะมีฟังก์ชันที่เป็นตัวกล้องแบบนี้นะคะทำให้เรารู้ว่าตัวลายอยู่ตรงตำแหน่งที่เราต้องการแล้วหรือยังนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เช็คนะคะ ว่าตำแหน่งโอเคหรือยังนะคะ แล้วก็ทำการปักได้เลยค่ะ ใน ลายด้านหน้านี้นะคะ จะมีทั้งปักธรรมดาแล้วก็ปักโฟมนะคะ ขั้นตอนแรกสีขาวเนี่ยเราจะปักแบบธรรมดากันก่อนค่ะ ตอนนี้ได้ทำการปักลายที่เป็นสีขาวนะคะ ที่เป็นการปักแบบธรรมดาเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะปักในส่วนของ ลายสีขาวที่เป็นการปักโฟมค่ะ เราจะ ทำการ ในส่วนที่เห็นว่าเป็นสีฟ้านี้นะคะ ก็คือ เราจะทำให้จักรเขาหยุดนะคะ เพื่อทำการใส่โฟมเข้าไปในสะดึงค่ะ แบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการกดปักค่ะ ถ้าชิ้นเล็กนะ ก็ใช้มือยึดไว้นะคะ แต่ต้องระวังนะคะ อย่าไปจับตรงตำแหน่งที่ ตัวเข็มจะไปนะคะ ถ้าเราเป็นคนตีลายเราจะรู้เองนะคะว่า ตำแหน่งลายมันจะอยู่ตรงไหนนะคะ โฟมนี้จะเป็นโฟมปักหมวกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการดึงเอา โฟมที่ไม่ได้ใช้ออกนะคะ ก็ทำการปักในส่วนของด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการปัก ในส่วนของด้านหลังค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะปักที่ด้านหลังนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ไปดูการขึงสะดึงด้วยสะดึง ปักหมวกนะคะ ว่าเราขึงกันยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ งานนี้ลูกค้าก็จะมีการปักข้างหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าการปักข้างหลังเนี่ยเราจะขึงสะดึงยังไงนะคะ ด้วยที่ว่า หมวกด้านหลังนะคะ จะค่อนข้างนิ่มนะคะ เราก็จะใช้กระดาษรองปักแบบตัดค่ะ ในการรองปักนะคะ ให้ขีดตำแหน่งในการปักก่อนนะคะว่า จุด ล่างสุดของตัวลายจะต้องอยู่ตรงไหนนะคะ จากนั้นก็ทำการขึงกับสะดึงหมวกเลยค่ะ ขึงไปพร้อมกับตัวกระดาษรองปักแบบตัดเลยนะคะ ก็ใช้สะดึงหมวกเหมือนกันค่ะ ล็อกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้คลิปหนีบนะคะ หนีบไว้ค่ะ ดูให้ดีนะคะว่าตำแหน่งที่เราขีดไว้อยู่ตรงกลางจริงๆหรือเปล่านะคะ โดยการเช็คจากตัวขีดตัวนี้นะคะ ขีดสีแดงนะคะ ว่าตรงกับตำแหน่ง ตะเข็บตรงกลางนี้หรือเปล่านะคะ จากนั้นก็เอาเข้าไปตัวจักรเลยค่ะ แล้วก็เริ่มทำการปักได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาก็จะถ่ายให้เราดูนะคะว่าตัวลายจะอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ จะทำได้ใน จักร Brother นะคะ รุ่น 10 เข็มขึ้นไปนะคะ ก็จะง่ายขึ้นในการเช็คดู ว่าตำแหน่งของการปัก ตรงหรือยังนะคะ ตอนนี้เขากำลังปักรองพื้นที่เป็นสีดำก่อนค่ะ จะเห็นว่าตรง สิ้นสุดของตัวลายนะคะ อยู่ตรงขีดที่เรา ทำมาร์กไว้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการปักลวดลายสีขาวเข้าไปค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการปัก ด้านหลังของตัวหมวกค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ จะเป็นขั้นตอนการขึงสะดึงนะคะ เพื่อปักหมวกบริเวณด้านข้างนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ ไปดูกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการปักด้านข้างของตัวหมวกแบบนี้นะคะ เราจะมาดูว่าขึงสะดึงยังไงค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องมาร์กตำแหน่งไว้ก่อนนะคะ ว่าข้างล่างสุดของตัวลายจะอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ทำการขึงสะดึงได้เลยค่ะ การจะปักด้านข้างนะคะ ก็ เราก็ขึงให้ด้านข้างนะคะ มาอยู่ตรง ส่วนที่เหมือนกับด้านหน้าหมวกค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คือเรามาร์กตำแหน่งนะคะ ที่บ่งบอกว่า จะ ให้มัน มาสิ้นสุดตรงนั้นนะคะ ไม่ให้โดนตัวโลโก้ที่ปักข้างหลังเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใช้คลิป หนีบเอาไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่ที่ตัวจักรได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเช็คลายจากกล้องนะคะ ด้วยที่จักร10เข็มเขาจะมีตัวกล้องถ่าย เราจึงรู้ว่าตำแหน่งที่ จะไม่โดนตัวลายที่เราปักข้างหลังเมื่อกี้อยู่ตรงไหนนะคะ แบบนี้ค่ะ จะเห็นว่าตำแหน่งก็จะเป๊ะขึ้นนะคะ แล้วก็ทำการกดปักได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นการปัก ตัวลายที่จะอยู่ด้านข้างหมวกนะคะ ด้านหน้าของตัวลายนะคะ ซึ่งมีทั้งเทคนิคการปักแบบธรรมดานะคะ แล้วก็มีเทคนิคของการปักหมวกค่ะ ที่เป็นการใช้โฟม ทำให้ตัวลายมันนูนขึ้นนะคะ สุดท้ายเมื่อเราปักทุก ตำแหน่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องมา เก็บความเรียบร้อยนะคะ ในการปักโฟมค่ะ เพราะว่ามันจะมีเศษโฟมเล็กๆน้อยๆเนี่ย ยื่นออกมานะคะ เราก็ต้องใช้เทคนิคในการ ลนไฟนะคะ เพื่อให้ตัวโฟมเนี่ยเกิดการหดตัว แล้วก็ มีความเรียบร้อยแล้วก็เนียนขึ้นนะคะ ไปดูกันค่ะ การเก็บงานนะคะ ต้องใช้ความสามารถพอสมควรนะคะ ควรฝึกก่อนที่จะเก็บงานจริงค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เสร็จหมด ทุกชิ้นแล้วนะคะ ในการปักหมวกค่ะ ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างนะคะ หวังว่าความรู้ในวันนี้นะคะ จะสามารถทำให้เพื่อนๆที่ทำงานปักนะคะ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ปักกับตัวลายของทุกคนนะคะ แล้วก็ หากมีคำถามอะไรนะคะ สามารถทิ้งไว้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้ค่ะ ถ้าอ้อนมีเวลาเดี๋ยวมาตอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ